ท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะฮะกับรายการ Kamkomtoy วันนี้ก็จะมารีวิว เป็น Minimates นะครับผมเป็น Minimates ของ Marvel NOW ในทีม Thunderbolt นะครับผม นี่นะฮะก็ลักษณะกล่องก็เป็นประมาณนี้นะครับของ Thunderbolt ก็เป็น Thunderbolt ของ Marvel NOW นะครับผมก็จะมี Punisher Deadpool Red Hulk แล้วก็ Elektra นะครับผมอันนี้ก็เป็นรูปร่างลักษณะแล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็น Generous ได้ นะครับผม <coughs> นี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นประวัติของทีม การเป็นมาอะไรประมาณนี้มั้งนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็ ไปหาอ่านกันเอาเองนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ comic มันก็มีออกมาได้เยอะพอสมควรแล้วโอเคเรามาดูที่ตัว Minimates กันเลยก็ไม่ได้รีวิว Minimates มากันก็นานพอสมควรนะครับผมโอเคก็ มันจะมีให้มาทั้งหมด4ตัวนะครับในทีมนี้มาให้ทั้งหมด4ตัวแต่ก็เสียดายนะถ้าสมมุติมีตัวแบบแพ็คคู่มาให้อีกก็น่าจะโอเคนะครับผมก็ accessory นี่ให้มาก็เยอะพอสมควรเดี๋ยวเราจะเจาะจงไปในแต่ละตัวนะกันนะครับผมก็ที่แถมมาให้แน่นอนก็คือ stand ใส stand ใสนี่ให้มา4อย่างเลย4แผ่นนะครับผมก็ทุกตัวก็จะมี stand ของตัวเองนะครับผมคราวนี้ก็มาดูเจ้าตัว Elektra ก่อน นะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้รูปร่างที่ทำมาก็สีที่พูดนี่มันจะสีมันจะเป็นด้านๆนะครับผมซึ่งผมเป็นคนชอบสีด้านมากกว่าสีแบบมันวาวนะฮะในเวอร์ชันของ Minimates นะแต่ถ้าพูดเป็นการพาอะไรนี้ผมจะชอบแบบเงาๆอันนี้มันเป็นแบบด้าน จับไปมันก็จะรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะครับผมช่วงหน้าอกช่วงตรงต้นท้องอะไรนี้เขาก็วาดมาทำสีมาได้สวยดีหน้าก็ไม่มีเลอะเลย สักครู่นะครับมันไม่โฟกัสนะหน้าก็ไม่มีเลอะเลยนะครับส่วนหน้าก็ทำมาได้ละเอียดดีนะฮะตัวนี้ทรงผมทุกอย่างนะครับรูปร่างหน้าตาช่วงลายเส้นตรงขาอะไรแบบนี้ก็ทำมาได้โอเคนะเป็นหนึ่งตัวที่ ผมคิดว่าก็น่ารักเลยแหละนะครับผมก็ Elektra ก็ accessory ที่ให้มา กลุ่มนี้นี่ถือว่า เยอะเหมือนกันนะครับผมต้องค้นหา accessory อีกสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันมีเยอะแล้วถุง accessory ของผมก็มีเยอะ ไม่แพ้กันนี่ฮะ ทั้งถุงก็อยู่นี่นะครับผมเดี๋ยวเราแกะมาให้ดูกันเลย ของ Elektra โอ้ยลงไปซะละ Elektra นะครับผมให้มาก็มีทรงผม นี่นะฮะมี ดาบสามง่ามของเขา ให้มาหนึ่งคู่ นะครับผมนอกนั้นก็ ไม่มีอะไรมากมายนะฮะก็ผมก็ไม่รู้ว่านอกนั้นมันจะเอาไปใช้เล่นกับใครนะ มันก็มีคันตนะอีกตั้ง4อันซึ่งก็คงจะใส่กับตัวไหนก็ได้แต่ที่แน่ๆก็เดดพูลอ่ะมันต้องได้ใส่แน่นอน นะครับผมแล้วก็ นอกนั้นก็ไม่มีนะของ Elektra นะครับผม โอเคก็เดี๋ยวจะลองมาเปลี่ยนทรงผมให้ดูกันนะครับ ถอดออกมานะฮะแล้วก็ใส่เข้าไป ก็จะกลายเป็นเวอร์ชั่นที่เราคุ้นเคยที่เขาไม่ได้โพกผ้านะครับผมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับผมก็ใส่กับมือได้ครับ จัดท่าให้ได้สวยๆงามก็เป็นอะไรที่น่าเล่นแล้ว สำหรับตัวนี้ ผมรู้สึกว่าเป็นตัวผู้หญิงที่เล่นแล้วสนุกดี นอกนั้นตัวผู้หญิงก็ผมไม่ค่อยมี Minimate ที่เป็นตัวผู้หญิงด้วยแหละครับก็แต่ว่าตัวนี้ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วมันสนุก นะฮะ ก็แนะนำราคาก็ไม่ได้แพงมากสักเท่าไหร่ นี่ ไปแล้วนะครับหนึ่งตัวต่อมาก็เป็น เดดพูล เป็นใครหลายคนชอบมากตัวนี้เดดพูล เป็นตัวของ Marvel NOW นะครับผมลักษณะก็จะมี เหมือนคล้ายๆสายสะพายของเขาอะไรอย่างนี้นะก็เพ้นมาได้สวยหน้าก็ไม่มีเลอะ ไม่มีเลอะเลย นะครับผม เห็นไหมฮะ ทำมาได้สวยงามครับลักษณะสัดส่วนทำสีมาได้แบบนี้ได้โอเชดีนะครับแต่ตัวนี้ผมทำปืนสั้นเขาหายไป นะก็รู้สึกเสียดายมากตอนที่ย้ายหอนะ ก็ทำหายในตอนนั้นก็คงหาไม่ได้แหละก็คงจะเอาตัวของอื่นๆมาใส่แทนนะครับผมปืนเขาก็แถมมาให้หนึ่งอันใส่ในตรงนี้ก็คงจะเอาปืนของ Punisher มาใส่แทนให้สักอันหนึ่ง นะครับผม โอเคก็ เรื่องของจุดขยับของผมก็ใครที่ดูการรีวิว Minimate ก็จะรู้ไปเยอะแล้วนะฮะก็คงจะไม่ต้อง รีวิวจุดขยับอะไรมากมายนะครับผมโอเคสำหรับตัว Minimates นะฮะก็ตัวนี้ก็สามารถถอดหัวได้นะครับผมก็จะเห็นหน้าเละๆ ของเขานะหน้าเละๆนี่ทำมาได้สวยงามมาก นี่ฮะ สวยงามจริงๆครับถึงด้านหลังมันจะไม่มีก็ตามแต่ว่าแค่แบบด้านหน้ามันก็แบบสวยแล้วอะนะฮะตัวนี้ accessory ที่ให้มาก็คงจะเป็นคันตนะ2อันที่ แถมมาให้นะครับผมแล้วก็ปืนพก อีกอันหนึ่ง นะครับผมแต่ก็มันหายไปแล้วเนาะก็คงไม่ได้ใส่แต่ว่าข้อเสีย ตัวนี้ของผมคือมือด้านนี้มันห่างตรงช่องรูนี่มันห่างมากเกินไปจนมันใส่ดาบแล้วก็ ตกแต่ว่าถ้าใส่ทางด้านนี้ก็ อย่างแน่น นะครับผมมันคงเป็นของผมแค่ตัวเดียวแหละแต่ผมรู้สึกเสียดายก็ ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงดีนะใครมีวิธีแก้ก็ช่วยบอกผมแล้วกัน นะครับผมคงต้องไปชุบน้ำร้อนแล้วมั้งผมว่า นะฮะโอเคก็มี stand ก็เหยียบใส่กันไปเลย นะครับผม โอเค ตัว เดดพูลนะฮะต่อมาก็เป็น เจ้าตัว Red Hulk ฮะ General Ross นะครับผม ก็ตัวนี้ก็เป็น Action Minimate Action ที่ใหญ่ ปั้นมาได้สวยงามตัวนี้จะแปลกใหม่นะครับคือเขาเดิมทีเนี่ย Minimate เนี่ยแขนมันจะเป็นเรียวๆแบบนี้ใช่ไหมครับไม่มีอะไรแต่ว่าตัวนี้ก็คือทำให้พิเศษกว่าเดิมก็คือเขา ปั้นมาเพื่อ ประกบเข้าไปอีกนะครับผมคือสวมเข้าไปอีกก็สามารถถอดออกมาได้ ของผมจะถอดยากหน่อยเพราะว่ามัน แน่นมาก เนี่ยนะฮะแทบจะถอดไม่ได้เลยด้วยซ้ำ แน่นจริงๆ คงจะถอดไม่ได้นะเพราะว่าถ้าถอดแรงกว่านี้ก็คงจะมือขาด นะแต่ว่าก็คือถอดได้นะครับผมถอดได้ ผมไม่ค่อยได้ถอดมานานแล้วไง เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เปลี่ยนเป็น General Ross สักที นี่ ถอดมาก็จะเป็นลักษณะนี้ตรงช่วงแขนข้างในก็ ทำเหมือนเขาใส่เสื้อแบบ มันขาดอะไรประมาณเนี้ยเพื่อในการที่เขาเหมือนประมาณว่าตอนที่เขาเป็น General Ross เนี่ยเขากำลังจะกลายร่างอะไรประมาณเนี้ยก็ accessory ที่ให้มามันก็ต้องมีมือปกติมาให้อยู่แล้วนะครับผมก็คือสามารถปรับเปลี่ยนได้ตัวนี้ก็ดึงออกมา โอเคเดี๋ยวผมจะทำให้เขาเปลี่ยนร่างเป็นอันนี้แล้วกัน ผมถอดได้ หัวถอดได้ดึงตัวออกมาเป็นไงฮะ รายละเอียดข้างในเขาทำนะครับตัวนี้ทำเป็นเหมือนเป็นคนเลยนะฮะผมก็เลยคิดว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วสวยงามนะครับผม ตรงช่วงขาก็เช่นเดียวกันนะครับผม เป็นมาแล้วก็ปั้นตัวขาก็เป็นแบบใหม่ แล้วก็ปั้นมา โอ้ หลุดซะแล้ว พยายามดัน ไม่ออกอ่ะออกอะนะครับ เป็นไงฮะแข็งปักเลยฮะท่านผู้ชม จะให้เขาเปลี่ยนร่างซะหน่อย ก็ มี เอาออกไป พวกนี้เอาออกไปเอาออกไป แขนนี้เก็บไว้ก่อน นะครับผมก็มีขานะ สองข้าง นี่นะครับเขาก็ให้มาหนึ่งคู่ก็ มันจง เสียบมันเข้าไป ขาแน่นมากตัวนี้ นะครับผม ติดเข้าไปหัว General Ross ติดเข้าไป นะฮะ มือก็ เสียบเข้าไป นะครับ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งผมจะพยายามให้มัน ดึงออกให้ได้ ออกแล้ว เห็นไหมฮะเวลาเราไม่ได้เล่น figure นานๆไม่ได้เปลี่ยนอะไรมันนานๆเนี่ยมันก็จะแข็งแข็งมากจนเกินไปเราก็จะกลัวมันหัก นะครับผมก็พยายามทำให้มันเบาๆนะครับผมเพื่อไม่ให้มันแตกหักได้อะไรประมาณนี้อ่ะโอเคเสร็จเรียบร้อย นะครับผม มาดูฮะตัวนี้ก็ paint นะข้างหลังเขาก็ paint นะครับผมช่วงมือทำเป็นเหมือนเสื้อขาดกำลังจะกลายพันธุ์อะไรเงี้ยหน้าก็เป็นหน้าโหดหน่อย นะครับผม แต่ โอเคก็ ออกมาได้สวยงามดี เนี่ยตัวนี้ นะครับผมโอเค accessory ที่เหลือกองตัวกองชุดอะไรนี้ก็เก็บไว้ต่อมาก็เป็น The Punisher ตัวนี้ พิเศษคือ ผม ชอบตัวนี้มากตรงที่คือมันมีผ้าคลุม ถ้าถอดแล้วเอาไป custom กับตัวอื่นนี่โอ้จะบอกว่าเท่มากถ้าใส่กับเดดพูลนี่ผมว่าอย่างเท่ บอกตามตรงนะฮะ ตัวนี้ หน้านี้ก็ อย่างสวยฮะแต่ตัวนี้หน้ามันจะเป็นแบบมันๆนะครับผม หน้ามันจะมันทาเหมือนทาเคลือบด้านไว้เคลือบเงาไว้แต่พวก2ตัวเนี้ยมันจะเป็นเคลือบด้านนะครับผมก็ไม่เป็นไร ก็ยังถือว่าน่ารักฟุ้งฟริ้งดีนะฮะเดี๋ยวจะมาเปลี่ยน โชว์ของหน่อย เพราะว่าถ้าเป็น เขาอยู่ทีม Thunderbolt เนี่ยเขาจะเป็นหัวกะโหลกสีแดงใช่ไหมครับแต่ว่า Minimates เขาก็ทำมานะ เปลี่ยนเป็นสีขาวได้ด้วยครับท่านผู้ชมบอกไว้ก่อนนะฮะนี่ฮะ จากสีแดงนี่นะครับเปลี่ยนเป็นสีขาวได้นะฮะเราก็แค่สลับแขน เพื่อให้มันหันมาถูกทาง นะครับผม ก็สามารถถอดเสื้อแล้วก็ custom แบบนี้แบบไม่ใส่เสื้อคลุมก็ได้นะ มันก็จะได้เป็น Punisher อีกแบบนึง แต่ถ้าคุณจะใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เดี๋ยวไม่ใส่เลยแล้วกันฮะ มันจะได้เป็นแบบแปลกใหม่ดี ฮะ นี่ครับ ก็เนี่ยผ้าคลุมก็เป็นพลาสติกยาง ก็สามารถเอาไป custom กับตัวอื่นได้นะ ผมว่าเท่ไปอีกแบบ accessory ที่ให้มาก็มีปืนพกปืนสั้น 2 อัน บาซูก้า 1 อัน ลูกซอง shotgun 1 อันนะก็มีเท่านี้ก็ สามารถถือจับเล่นอะไรได้ทุกอย่าง ก็เปลี่ยนสลับให้ใครใส่ก็ได้ฮะ แล้วตรงนี้มันจะมีซองปืนอยู่ ก็ใส่ลงไปเก็บ ซองปืน นี่แหละครับข้อเสียของตัวนี้ที่ผมได้มานะ ตรงขาตรงนี้มันหลวม ผมพยายามว่าจะทำให้มันแน่นอยู่ ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี นะฮะ นี่ครับ ลูกซอง บาซูก้า จัดเต็มฮะ บอกไว้ก่อนตัวนี้ นะครับผม โอเค มาตั้งโชว์ ตั้งไม่ค่อยอยู่ก็ใส่ stand ครับ เห็นไหมฮะ มันเหมือนจะหลุดเรื่อยๆเลย โอเค กับ ทีมนี้อ่ะโอเคนะฮะ ก็กับการเปลี่ยน accessory เปลี่ยนอะไรพวกนี้ก็โชว์ให้กันเห็น หมดเรียบร้อย ดาบพวกนี้ก็จะให้ใครถือก็ได้นะ แต่ผมคิดให้ถือกันก็โอเค ก็นี่ก็เป็นกลับมารีวิว Minimates อีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกแปลกๆดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามัวแต่ไปเล่นอย่างอื่นแทนนะครับผมก็ส่วนชุดนี้ ซีรีส์นี้ก็ เต็ม 10 ผมก็ให้ 10 เลยนะฮะเพราะหนึ่งเป็นความชอบส่วนตัวโดยที่ชอบ Punisher Deadpool แล้วก็ Red Hulk อยู่แล้ว แล้วก็โดยการลงสีนะครับผมว่าก็เข้ากันได้ดีนะฮะ accessory ที่ให้มาก็เยอะนะครับผมการเปลี่ยนร่าง การแบบลักษณะอะไรเนี้ย detail ของงาน จะเป็นการลงสีการแบบรายละเอียดของชิ้นงานอะไรนี้เขาก็ทำมาได้ด้วยดี ผมก็เลยชอบเป็น ชอบมากกว่าเดิมแล้วก็ชอบเป็นพิเศษด้วยนะครับผมโอเคก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะก็ใครชอบก็กดไลค์ใครชอบมากๆก็กด sub นะครับผม ยังไงก็ช่วยติดตามคอมเมนต์แชร์ Subscribe กันด้วยนะครับผมก็คอมเมนต์กันแล้วกันนะครับว่าจะให้รีวิวอะไรต่อดีหรือว่าอยากช่วยๆก็บอกว่าควรดัดแปลงอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้ก็เสนอมาได้นะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วกันครับ เจอปืนครับผม